เอาล่ะเป็นนะพี่สาวน้องสาวชาวเค้กก็ความเดิมตอนที่แล้วเนาะหลังจากไอ้พระเอกเนี่ยไปทุบหน้าอีลุงซ่อมนายเอกที่เห็นเนี่ยก็งงว่าทำไมพระเอกถึงโกรธอะไรขนาดนั้นนะนี่กะจะฆ่าเขาให้ตายเลยเหรอนายเอกเนี่ยก็เริ่มสงสัยเนาะว่าลุงคนนี้เนี่ยเหมือนคนที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลยนายเอกเนี่ยก็มองไปที่หน้าแล้วก็จำได้ว่าลุงคนนี้เคยอยู่กับแก๊งที่เคยกินน้องของฉันไปนี่นาก็ไม่เชิงว่าเป็นน้องจริงๆหรอกนะแต่ว่าเหมือนน้องคนนี้รู้จักกับนายเอกเด็กคนนี้ก็ขอให้แบบนายเอกอะช่วยด้วยเอาพวกมันออกไปเพราะมันกำลังจะกินฉันแต่ตอนนั้นนายเอกกลัวมากๆเลยแล้วก็นายเอกเนี่ยก็ทำได้แค่วิ่งหนีอ่ะนายเอกเนี่ยก็เริ่มตัวสั่นแล้วก็บอกกับไอ้จางเฉิงไปเนาะว่าเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะนะแล้วตอนนี้นายเอกก็คือตัวสั่นมากๆแล้วก็เหมือนเป็นแบบสโตรกอะเริ่มหายใจถี่รัวจนถึงขั้นหายใจไม่ออกไอ้พระเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยถามเฮ้ยนี่แกเป็นอะไรปะเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะนายเอกเนี่ยก็หัวใจเต้นเนาะแล้วก็จับหัวใจตัวเองเอาไว้พระเอกเนี่ยก็เลยเอ้ยกะว่าจะช่วยเพราะว่านางก็กลัวไงนางนึกว่านายเอกอะโดนทุบจนเหมือนกับว่าแบบเออได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างงี้พระเอกเนี่ยก็เลยพานายเอกเข้าไปในซอยซอยหนึ่งหนีก่อนพอเข้าไปในซอยเนี่ยนายเอกก็เริ่มอ่าหายใจแบบปกติละความกลัวอะไรเอ่ยเตยกลุ่มก็เริ่มน้อยลงไอ้พระเอกมันก็คิดในใจเนาะว่าทำไมซ่อมกับซ่อมมันตีกันวะปกติแล้วฉันไม่เคยเห็นซ่อมตีกันมาก่อนเลยทำไมเขาถึงเลือกที่จะตีไอ้หมอนี่ไอ้พระเอกเนี่ยก็หยุดแล้วก็เอาเสื้อโค้ทเนี่ยใส่ให้นายเอกนายเอกก็ถามว่านายไม่หนาวเหรอเอาใส่ฉันทำไมพระเอกก็บอกว่าฉันถามหน่อยสินายเป็นซ่อมจริงๆหรือเปล่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะตีนายไม่ตีฉันนายเอกก็บอกว่าไม่รู้สิแต่ฉันไม่ค่อยถูกกับพวกซ่อมเหมือนกันนะหลายๆครั้งก็มักจะโดนซ่อมรังแกเหมือนกันแต่ฉันรู้นะว่าเขาเป็นแต่เหมือนเขาไม่รู้ว่าฉันเป็นน่ะ พระเอกมันก็เริ่มโมโหเนาะมันไม่ชอบอะไรที่มันไม่เข้าใจไงตอนนี้มันต้องการให้นายเอกยืนยันตัวว่ามันคือซ่อมที่เป็นคนไม่ดีแต่นายเอกดูเป็นซ่อมที่เป็นมิตรภาพอะพระเอกก็เลยบอกก็ถ้านายบอกว่านายเป็นซ่อมนายก็ไม่โดนตีแล้วนายนี่โง่จริงๆนายเอกก็เลยพูดไปเนาะว่าถ้าฉันบอกว่าตัวเองเป็นซ่อมเนี่ยเขาก็จะเล็งไปที่นายฉันกลัวว่านายจะเกิดปัญหาเพราะฉันฉันไม่อยากให้ใครเกิดปัญหานะไอ้พระเอกที่นี่เนี่ยก็คือหัวใจฟูเลยเนาะเป็นเหมือนที่ฉันได้ยินจริงด้วยอีนี่คือซ่อมพันธมิตรอย่างนั้นหรอแต่จะเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหนเชียวทำให้ฉันหงุดหงิดชะมัดเลยก็กลายว่าพระเอกเนี่ยหงุดหงิดนายเอกมากตอนนี้รู้สึกแบบไม่ชอบอะอยากให้เป็นคนไม่ดีอะทำไมต้องเป็นคนดีด้วยอะไรประมาณนี้ภาพก็ตัดไปที่อีตาลุงเนาะหลังจากโดนไม้เบสบอลเนี่ยฟาดหน้าก็โทรหาพวกลูกน้องเลยแล้วก็แบบเออเรียกกองกำลังเดี๋ยววันนี้นะฉันจะพาพวกแกนะไปตามหาคนคนหนึ่งลูกน้องก็ถามเนี่ยตามหาใครอีตาลุงคนนี้ก็บอกว่ามันมีเค้กด้วยแต่อีกคนนึงอะเป็นซ่อมหรือเปล่าไม่มั่นใจฉันได้กลิ่นมันไม่ค่อยชัดเหมือนไม่น่าจะใช่แต่ก็เหมือนใช่ถ้าตามหาพวกมันเจอเนี่ยแกจะได้กินเค้กฟรีๆพวกลูกน้องเนี่ยก็ดีใจเนาะไม่ได้กินเค้กตั้งนานภาพก็ตัดไปที่จางเฉินเนี่ยก็พานายเอกมาที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมม่านรูดอีจางเฉินเนี่ยก็เอากุญแจแล้วก็ขึ้นห้องไปเลยโดยที่ไม่ได้แบบบอกกับผู้จัดการพอขึ้นมาบนห้องเนี่ยนายเอกก็ได้ยินเสียงคนเซิงกันเนาะนายเอกก็เลยถามนี่มันโรงแรมอะไรเนี่ยทำไมเสียงมันดังขนาดนั้นจางเฉินก็บอกว่ามันเป็นม่านรูดน่ะอดทนได้ยินประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเดี๋ยวพวกเขาก็เลิกทำกันแล้วแหละนายเอกเดี๋ยวก็ได้ยินแต่เสียงแบบคนเซิงกันเนาะห้องขวาก็เซิงห้องซ้ายก็เซิงสักพักนึงเนี่ยไอ้จางอ่ะก็บอกให้นายเอกอ่ะถอดเสื้อนายเอกก็งงเนาะแบบจะเซิงฉันเหรออะไรประมาณนี้ไอ้จางก็บอกว่าเดี๋ยวจะล้างแผลให้จะดูด้วยว่าโดนอะไรบ้าง นายเอกเนี่ยก็เลยต้องถอดเสื้อเนาะเป็นพวก innocent ไงเขาสั่งให้ถอดก็ถอดก็ถอดหมดเลย อีพระเอกแล้วก็ลากนายเอกเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ล้างล้างตัวพอดูๆเนี่ยก็เออมีแผลแค่เฉพาะใบหน้าตรงอื่นไม่มีอีพระเอกเนี่ยก็ไปมองก้นเขามองไปก็สงสัยไปทำไมเป็นส้อมที่ร่างบางจังเลยอ่ะคือแบบนี้จะไปล่าใครได้หรือเป็นเพราะไม่ได้กินเค้กมาก็เลยไม่มีกล้ามเนื้ออย่างนั้นหรอแสดงว่าที่เขาพูดได้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือเปล่าว่าไม่เคยกินเค้กมาก่อนอีพระเอกเนี่ยก็สงสัยสงสัยไปด้วยมองฮูดากเขาไปด้วยภาพเนี่ยก็ย้อนไปในอดีตเนาะว่าไอ้พระเอกเนี่ยเคยเจออะไรมาบ้างพระเอกเนี่ยก็เคยตกหลุมรักกับผู้ชายคนนึงเออเรื่องก็จะเฉลยแล้วว่าพระเอกเนี่ยก็เป็นเกเก้มารุโกะอีพระเอกเนี่ยก็ตกหลุมรักกับเขาแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นฟ็อกซ์พระเอกก็เลยถามว่านายจะไม่ทำอะไรฉันใช่ไหม หนุ่มคนนั้นก็บอกว่าไม่ทำอะไรนายหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นฟ็อกที่ไม่กินเค้กมาก่อนเลย แต่ว่าอยู่กับอีพระเอกได้ไม่ถึงประมาณสองเดือนเนาะ อาการก็เริ่มออกละอยู่ดีๆหนุ่มคนนั้นก็เริ่มเลียพระเอกเริ่มกัดพระเอกเริ่มใช้ความรุนแรงเวลามีเซ็กด้วยจนในที่สุดหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เอามีดอะมาเฉือนเนื้อพระเอกอะแล้วกินทีละชิ้นนะทุกคนแบบว่าจับอีพระเอกล็อกแล้วก็เฉือนเนื้อกินแบบไม่ให้ตายอะแบบยังไม่ฆ่าตายแต่ว่าเฉือนเนื้อกินอะเออพระเอกนะมันก็รอดจากสถานการณ์นั้นมาได้เนาะแล้วมันก็เลยฆ่าฟอกคนนั้นฆ่าผัวตัวเองแล้วพระเอกนะมันก็รู้แล้วว่าฟอกเนี่ยมันเลวเหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการ aggressive หรืออยู่ในรูปแบบของความอ่อนโยนเนี่ยพวกนี้มันมีวิธีล่าเหมือนกันมันแค่เปลี่ยนวิธีล่าเฉยๆเพราะฉะนั้นฉันสาบานกับตัวเองเลยว่าฉันจะไม่เชื่อใจพวกฟอกอีกพวกฟอกมันเลวเหมือนกันทุกคนภาพก็ตัดไปหลังจากที่อีพระเอกเนี่ยก็อาบน้ำให้นายเอกเสร็จเนาะนางก็มานั่งเล่นโทรศัพท์นายเอกเนี่ยก็เลยเข้ามาหาเพราะว่ามันมีแค่ห้องนอนห้องเดียวไงก็เลยกะว่าจะเข้ามานอนแต่พอเข้ามาเนี่ยนายเอกก็ดันเอานิ้วก้อยของตัวเองเนี่ยไปชนประตูซะงั้นเออคือความโง่ พระเอกมันก็เลยบอกนี่นายโง่หรือเปล่าเอานี่ฉันเอาที่ทำแผลให้อ่ะเป็นน้ำเกลือเช็ดมันซะ นายเอกเนี่ยก็รู้สึกดีใจเนาะไม่เคยดูแลฉันดีขนาดนี้มาก่อนเลยขอบคุณนายมากๆเลยนะ ไอ้นายเอกเนี่ยก็แกะถุงน้ำเกลือออกกะว่าจะเช็ดแต่ด้วยความที่นายเอกมันเป็นคนโง่อะขวดน้ำเกลือก็แกะไม่เป็นถุงน้ำเกลือก็แกะไม่เป็นเนาะไอ้พระเอกที่เห็นนะก็เป็นงงว่าแบบมีชีวิตรอดมาจนถึงอายุยี่สิบได้ยังไงวะดูโง่มากเลยไอ้พระเอกมันก็กะว่าจะช่วยมันก็เลยฉีกถุงให้แล้วก็เอาน้ำเกลือใส่ให้เนาะแล้วก็เช็ดเช็ดให้นายเอกนายเอกอะที่โดนปฏิบัติอย่างดีเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยเพราะว่านางก็ไม่เคยแบบได้รับการดูแลรักษาแบบเนี้ยนายเอกก็เหลือบไปเห็นว่าตรงหน้าอกของพระเอกอะมันมีรอยเนื้อมันเหมือนแบบเนื้อหลุดอะแล้วมาเป็นแผลเป็นอะไรประมาณเนี้ยเป็นรอยขนาดใหญ่อะ นายเอกมันก็เลยแบบอยากดูเนาะว่ามันคือรอยอะไรก็เลยเผลอไปจับตัวพระเอก อีพระเอกอะด้วยความที่มันยังไม่ได้แบบเชื่อใจนายเอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กลัวทีนี้ก็กลายเป็นว่าผลักตัวนายเอกออกแล้วก็บอกให้นายเอกอะปล่อยตัวฉันแล้วหน้าของพระเอกตอนนี้เหมือนกับว่ากำลังจะฆ่านายเอกเลยด้วยซ้ำอะไอ้นายเอกมันก็เลยขอโทษเนาะขอโทษที่ทำแบบนั้นคือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงแค่อยากจะดูว่าแผลบนตัวนายเนี่ยมันเกิดจากอะไรพระเอกมันก็เลยบอกว่านายต้องรู้สถานะตัวเองด้วยนะว่านายเป็นแค่พวกซ่อมโง่ๆซ่อมอ่อนแอที่โดนเค้กจองจำที่ฉันทำเหมือนกับว่าดูแลหรือว่ารักษานายเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันอยากได้นายเป็นเพื่อนหรอกนะยังไงพวกซ่อมมันก็เป็นพวกเลวพวกเวรฉันไม่เชื่อใจพวกนายหรอกนายเอกเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยเนาะกับสิ่งที่พระเอกพูดอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนมาเคาะประตู ไอ้พระเอกที่ได้ยินนั้นก็เริ่มรู้สึกระแวงแล้วเพราะปกติเวลานี้ไม่มีใครจะมาเคาะนะแถมนี่มันก็เป็นห้องสวีทโรงแรมม่านรูดจะมาเคาะได้ยังไงไม่ได้มีพนักงานสักหน่อยหรือว่าจะเป็นอีตาลุงคนนั้นหรือเปล่าเอาละแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามชม อี พี หน้าเลยสำหรับวันนี้นะ NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า